ลังแหละพาสึกเราบันทึกมาแล้วก็ได้ เออ นั่งในรู้สึกแรกเลยบัลลังก์คือกระดานประมาณนี้เลยก็นั่งคู่บัลลังก์ พอดูมันยึดเลย แรงแหละ ไม่ยอมบัลลังก์เราพังแน่ ใช่ไหม พอนั่งแล้วทำหัวทำขาว่าดินั่งคู่บัลลังก์อะไร ถ้ามันยึดปุ๊บมันยึดบัลลังก์เรา ก็มันยึดบัลลังก์ไปแล้วไม่เหลืออะไร ไม่เข้าใจว่ามันมันยึดบัลลังก์ บัลลังก์ก็เลยว่า พระพุทธเจ้าโดน นางโดนเอาไปเอาร่างกายเป็นเป็นดินเอานางธรณีเป็นพยานว่า ความสงบของท่าน มันนี่มันจะมายังไงเราท่านเป็นไม่ติไม่ดีเลย นางธรณีมันนางธรณีเป็นพยานคือร่างกายเป็นธาตุดินเป็นพยาน มันมันทั้งสามตัวประมาณคือธาตุดินเป็นอะไรมีลมไฟ อากาศก็มาทำอะไรท่านไม่ได้ อันที่ธาตุเดียวคือธาตุดิน เป็นเวลา คือเปลี่ยนเฉย มันคืออารมณ์ ไฟ อากาศอากาศกลายเป็นพ่อในมาร ละเหตุไป ละเหตุปัจจัยฐานะนะ มันก็อยู่ เนื้อมาร เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงมารทางนอก เพราะสามสี่อย่างนี่ดินน้ำลมไฟมันทำให้เปิดรอดูว่าปุ๊บปั๊บสันเป็นเป็นไปหมดแบบหนาวร้อนเย็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวช้าช้ามันก็เนี่ย ตอนนี้กินมันเลยแต่หน้ามันเลย กินมันไปหมดหน้ามันเยอะห่างเลยโอ้มันมันไปหมดเลย เออ เอ๊ะไม่เข้าใจในอาการของมัน
น้ำมันมีทางโลกเปล่าหลวงพ่อ มันมีอาการด้วยเหรอ ทางโลกแล้วบ้าง
เออก็ไม่รู้แล้ว แล้วพวกนั้นทำก็คิดอะไรดี แล้วก็เบียดข้างนอกกันใครใครมาหาตัวมันมาเร็วคืออคติ มันเป็นมันเป็นมันของมันเองมันเป็นมันด้วยกัน จากเขาพิจารณาข้างนอกบางคนมาเข้ามาหาใน ไปเห็นนะ แล้วเราแยกธาตุทั้งทีเดียวเห็นไหม ต่างคนต่างอยู่ ถ้ามันรวมมันก็มีปัญหา แต่ว่ากายมันรวมกันรูปกับนามเลยมันรวมกันเหมือนกันเข้าใจ เนี่ย แยกออกแยกเข้าแยกออกจากเราจากออกนั่นเนี่ยเออก็ชำนาญเราเข้าใจอ๋อ นี่เขาเรียกการที่พิจารณาเลยแยกธาตุแยกขันธ์มันเป็นที่ธาตุด้วยขันธ์ทีมันก็ต้องตั้งแต่ข้างนอกเราตีวงกว้างมาหาแคบ เราจะเอาแต่แคบไปหากว้างมันไม่ได้ เออปัญญาเราไม่พอไม่ละเอียดพอ พิจารณา เรื่องเรื่องยังพิจารณาไม่ได้ออกแล้วจะไปเอาพิจารณาเฉพาะตัวเรานี่มันก็ยาก เพราะเราทำงานทางโลกมัน พออยู่ในโลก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  เป็นโลกอิสระของพวกเราแต่มันไม่ใช่อิสระจากกิเลสเป็นอิสระ ธรรมชาติอากาศจะแบบดีเทดูอะไรเป็นหนาวดี นั่นมันเรื่องของ โลกภายนอก มันดีอย่างไงไอ้กายเขาเป็นยังไงเราแบบไม่ดี เราวิ่งไปหามันมันไม่มาหาเรา
ไปรับมันเข้ามา
เนี่ย เอาเถอะ มันไม่ต้องการอะไรแล้วถ้าทำไปทำมาเนี่ยถ้ามากิเลสมันมีอยู่ ร้อยกิโลเนี่ยน้ำหนักร้อยกิโลเริ่มเบาไป เบาไปถึงหกสิบเลย สี่สิบเอาไว้สี่สิบโอ้ยมันก็เบาเหลือหลายอ่ะ เนี่ย เนี่ย ทำถูกแล้ว เบาแต่ละวันเลยเบาแต่ละวันลดทีละวันเหมือนเด็กแต่ละวันมันเพิ่ม เพิ่มดูลดกินเด็กมันมันไม่เคยขาด เพิ่มหรือมันลดหรือมันการกันอยู่ไหม หรือว่าอยู่เสมอภาคลองคิดพิจารณาดู ว่ามันได้หรือว่ามันขาดทุน ว่าเขาเอาทำสมาธิเอาฐานทำใจต้องให้เอาความสงบเป็นกำไร เราสงบไหม พอสงบแปลว่ามันสกัดได้สกัดได้ลงวิธีมันแปลว่าเราเสมอ ตัวมันก็ขึ้นเอาความสงบเป็นกำไร มันได้สงบไหมสงบจากอะไรกันเนี่ยลองคิดดู เอาตัวอะไรเรียกอะไรเด่นเอาเราพิจารณาสงบจากอะไรนะหรือว่าสงบแบบไหน หรือเราขี้เกียจหรือไม่ต้องภาวนาเรานั่งไปเฉยสงบเฉยนั่งนั่นมันไม่ไม่ได้พิจารณาอะไรนั่งมันก็หลับไปแล้วก็เวลาหัวมันงงงแล้ว อืม ไม่ต้องทำอะไรแพ้ดู หนึ่งสงบเรื่องอารมณ์อารมณ์มีสี่อย่าง สงบจากการกระทบสงบจากการสัมผัส สงบจากอะไรทำได้ตัวอย่างสิ ไม่ก็เรื่องเอาเด่นชัดเลย มันมีอยู่สามอย่างนั่นเอง หรือสงบแก่สัญญา หรือสงบแก่เวทนารู้จักเวทนาเขาเป็นกายรู้ในเวลาเวลาเป็นธรรมมันจำตัวมันเวลามันเป็นธรรมอารมณ์ทำให้เราก็เป็นตัวสัญญานั่นเอง จะดับตรงไหน สังขาร ความคิดนึกวิญญาณ รู้สึก เวทนา กายรวมกาย กายในตัวไหนถึงเรียกว่ากายมีอะไรบ้างกายมีอาการสามสิบสอง มีอะไร ให้อยู่ว่าทำไมพิจารณาในกายที่ในการหรอก พิจารณาการการที่หลังหรอก ให้มันออกกาย หรือว่าพิจารณากายเพราะเวทนาเขากายมันมีเวทนาเป็นเจ้าของ พอมีเวทนาเมื่อเกิดสัญญาก็เกิดสังขารก็เกิดวิญญาณก็เกิด มาพร้อมกันเลย มันรวมกัน มันก็เป็นตัวเออ มันก็เป็นกลุ่มเป็นกองเป็นก้อนขยายพุ่นขยายกองขยายจากกองขยายมาไม่ออกมาให้มันกระจายเจ้าจากกอง เกี่ยวกับ กองหนึ่งกองหนึ่งกองหนึ่งไปเลย ออกจากกองแล้วเอาเดี๋ยวมันไม่เชื่อยังไง มันเกิดอะไรก่อนมันถึงเกิดอ่ะ มันเกิดจากรูปมันเสียงรูปมันเกิดจากเสียงหรือรูปมันเกิดจากกลิ่นรูปมันเกิดจาก สัมผัสหรือรูปเกิดจากอะไร มันจะเห็นเรารูปที่จับต้องได้รูปที่จับต้องได้ รูปรูปจากความคิด รูปเกิดจากความรู้สึก รูปเกิดจากเวทนา มันติดทั้งรูปแล้วมันติดรูป รูปเกิดจากสัญญา รูปมันเกิดจากไหนแท้ รูปเกิดจากเวทนาเวทนาเราแล้วจริงว่าว่า มันก็รูปเกิดจากเวทนา รูปเกิดจากสังขาร หนักไหมก็เมื่อยเนี่ยรูปเกิดจากสังขาร เมื่อยเหนื่อยล้าเว้ยเศร้าหมองเนี่ยเรียกว่าเศร้าหมองเออรูปเกิดจากเวทนา รูปเกิดจากสังขารคือความคิดกันเหมือนกันเฮ้ย รูปเกิดรูปเกิดจากสังขารคือนึกคิด นึกอย่างนั้นนึกจากนั้นอย่างนี้นึกจากอย่างนั้น นี่ มันก็มองว่ารูปเกิดจากวิญญาณ การกระทบ รูปจากความคิดมันเป็นอดีตนะเพราะเป็นอะไร เป็นชาติ โอกาสทุกข์ทั้งหลาย ชาติทุกข์ ไม่ใช่ไม่ใช่ชาติไม่ใช่ประเทศไทย มันประเทศเราเราไม่ยึดเรายึด รถไปจับลาวจับลาวเขมรพื้นที่เขมรบอกว่าจับจากลาวบ่เขมรมาจากบ่ ถ้าจับเขมรก็ได้เป็นเพื่อน แต่เราคนเดียวกลัวจะมีคนเดียวก็เหงา ยังให้จับเพื่อนไปด้วยเขมร เขาว่าจับได้ เขาว่าเห็นเลยคำว่าเห็นด้วยตาแล้วเห็นด้วย คำว่านิมิตเห็นด้วยอะไร มันต้องระบุผมเห็นได้ชัดว่าเห็นด้วยอะไรเห็นแบบไหน เห็นแบบนั้นเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นอุปทานขันธ์ใช่ไหม เราพอพอเห็นอะไรเนี่ยเราก็ทำลายขันธ์เราเอ๊ะมันต้องทำลายเหตุมันคือตัวขันธ์กันเนี่ย ถ้าทำลายขันธ์เราเหตุตัวนี้ก็มันนี้ก็ไม่เกิดเลย ถ้าเรานั่งคุยกัน นั่นมันสร้าง สร้างภพสร้างอะไรเข้ามาก็ในวัฏฏะถ้าเรานั่งเพ่งทำลายตัวตนกันอันนี้มันดับขันธ์ มันจะดับแบบมันเป็นหรือจะดับมันตาย นะ
ตอนนี้เนาะมีโอกาส
ถ้าหลวงพ่อดับให้ประมาณวันเสาร์ แต่อันไหนมันมีประโยชน์มันมีประโยชน์กับเรา อันไหนมันมีโทษกับเรา เราไปคุยกันมันไหนมีประโยชน์เหรอน่าจะคิดน่าจะพิจารณาไหนมันควรจะทำยังไง มันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามีแต่มีแต่มีแต่โทษมีคุณก็มี คบกันนะ เราเรามันอยู่ในเราจะมาทำเพื่ออะไรมาทำถามตัวเองเราทำจะมาทำอะไรจะมาทำเพื่ออะไร ถามตัวเองมันใช่มาทำเพื่ออะไร เออ เนี่ยถึงมนุษย์มันดี เออมันมาเสริฐอย่างเงี้ยถึงว่ามันมาเสริฐมันทุกมนุษย์มันโลด จะเกิดมามีตัวตนเอาตนมาได้พิจารณาถ้าเกิดจะมีตัวตนไม่เอาอะไรมาพิจารณา นะ เรื่องมันมีตัวตนมันดี ถ้าเกิดเทวดามันมีของประสิทธิ์ ไม่เข้าใจ ไม่ต้องไปอ่านตำราหรอก เนี่ยทำตามไปพามาพบเรื่องไม่เสียหรอกเนี่ย เสียคนไปทำมันคนไม่ได้หาย ไม่ให้เสียใจเลยแหละ เสียไปซะ คน มันได้มันวุ่นพอดีไม่มีคนมันก็ไม่วุ่นละ มันไม่มีคนไอ้ที่มันวุ่นเพราะคนนี่ ฟังหลวงพ่อฟังดูชอบคน เออ
เพราะเพราะคนนั่นแหละเพราะคนนี้แหละ
เออฟังแล้วฟังแล้วชอบคนฟังแล้วฟังแล้วชอบคน มันได้พูดยังไง เออ เออ แห่ พวก พวก
พวกมึงพวกกู
วันหนึ่งจะเลย ผมจะรู้อะไรก็ แล้ว ผมรู้มันอยู่ข้างนอกนี่ เอา ต่อไป ฟังว่าไป พอแค่นี้แหละ มันก็เป็นสิริมงคลแต่บ้านเขาเขาเราก็ไป เมื่อเราบอกมา เราคอยได้ไปด้วยฟังไปด้วย เป็นสิริมงคลนั่นแหละเอาคนมีศีลมาทำมานั่งอยู่มามามาก่อนมามา มาพักมาอะไรตามนี้ บ้านเราวิพักแต่เป็นสิริมงคลแต่บ้านแต่ชอบเขา เขาก็เลยเป็นนิมนต์มา เนี่ยเราก็ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมได้